ครับสวัสดีครับ
เป็นไงครับผ่านกระบวนการตรวจค่าน้ำชั่งน้ำหนักมาแล้วเป็นไง
ก็ผ่านสบายครับ
ครับพิกัดที่เราชกในไฟนี้คือ
ร้อยสี่สิบปอนด์ครับ
ร้อยสี่สิบปอนด์
ครับ
นี่เราชั่งตอนตอนตอนที่เราชั่งเนี่ยก็คือตรวจค่าน้ำครั้งเดียวชั่งครั้งเดียวผ่านเลยไหม
ผ่านหมดเลยครับ
อ๋อผ่านหมดเลย
ผ่านครั้งเดียวผ่านหมดสบายครับ
อืมคิดว่านี่เป็นน้ำหนักที่ โอเคที่สุดของเราแล้วไหมฮะ
ผมว่าผมยังอาจจะลดได้ถึงร้อยสามห้าครับ
ฮะเหรอสองร้อยสามห้าเหรอ
อาจอาจได้ครับ เพราะว่าเมื่อวานผมทำน้ำหนักอ่าผมต่อยร้อยเอ้ยต่อยหกสิบสาม
ครับ
เกือบครึ่ง แต่เมื่อวานผมลดวิ่งรอบเดียวครับเหลือหกสิบสองฝ่าครับ
อืม
เกือบเกือบจะหกสิบสามเอ้ยเกือบจะหกสิบเอ็ดแล้ว
โอ้แสดงว่าอีกปอนด์สองปอนด์นี่มัน
ก็ได้ได้แล้วร้อยสามห้าใช่ครับ
มันได้เลยใช่ไหม
แล้วก็ไม่โทรมด้วย
อีกโลสองโลอื
ครับ
มแล้วไม่โหยด้วย
ไม่โหยครับไม่สบาย
แล้วพอพอตรวจค่าน้ำแล้วเป็นไงบ้างตอนที่เราลดได้แบบ
อ่าคณะผมอ่าใส่มากครับ
อ๋อเหรอ
ครับผ่านสบายเลยครับ
พอมาถึงตอนนี้เป็นไงครับความมั่นใจในการที่เอาพูดง่ายเลยกลับมาแจ้งเกิดเนี่ย
ครับ
เป็นไง
ไฟล์นี้ผมมั่นใจกว่าครั้งที่ว่าจะต่อยครั้งแรกอีกครับแบบว่าเหมือนไม่ได้ขึ้นเวทีครั้งหนึ่งแล้วครับมันเหมือนว่าเริ่มรู้ทิศรู้ทางแล้วครับว่าต้องต่อยแบบไหนทำยังไงประมาณนี้ครับ มั่นใจมั่นใจมากครับไฟล์นี้
แต่แต่รู้สึกว่าไฟท์ที่แล้วนี่ปัญหาสำคัญอย่างหนึ่งของของคิมเลยก็คือเรื่องของ การตื่นเต้นนะนะ
ใช่ครับมันตื่นเต้นครับแล้วก็ไปต่อยร้อยสี่สิบห้าด้วยครับมันใหญ่ เจอเขาใหญ่แล้วแล้วเขาเก่ง
อืม อืม ถ้าหลังจากไฟท์นี้แล้วเรายังเราเราเราก็อยากจะมาต่อยในพิกัดร้อยสามสิบห้า
เดี๋ยวรอดูก่อนครับว่าผลร้อยร้อยสี่สิบปอนด์ผมมาต่อยเป็นยังไงครับว่ามันเร็วหรือมันอืดหรือมันหนักยังไงเดี๋ยวว่ากันครับ แต่ใจผมว่าอยากจะลองต่อยร้อยสามสิบห้าครับเพราะว่าผมว่าผมลดได้แน่นอน
อืม
แล้วน้ำหนักที่ต่อยร้อยสี่สิบตอนเนี้ยคุมอยู่ที่ประมาณทำมากี่กิโลครับเสือคิม
ผมถามว่ามันมันเหมือนจะคุมเยอะนะครับเพราะว่าผมว่าปล่อยๆก็เจ็ดสิบโลเหมือนกันครับ แต่ถามว่าผมเวลาผมซ้อมผมอะไรผมจะคุมน้ำหนักประมาณเกือบสองอาทิตย์ครับหลังๆเนี่ยจะตอนคืนจะไม่กินครับจะกินของที่ว่าคุมน้ำหนักอย่างเดียวครับ
แต่อนาคตถ้าเกิดว่าลดได้เนี่ยก็คือไปร้อยสามห้ายังมั่นใจว่าถ้าเกิดไฟต์นี้โอเคสมมติว่าไฟต์นี้ชนะแล้วกลับมาร้อยสามห้าแล้วตั้งเป้าไหมครับว่าร้อยสามห้านี่อยากจะลองลองลองชกกับใครหรือว่าอยากจะฟัดกับใครดู
ถ้าร้อยสามห้ายังยังไม่ตั้งเป้าครับพี่คือตอนนี้ก็คืออยากต่อยก่อนครับกับใครก่อนก็ได้ให้ให้เขาจัดมาแบบ ให้มันทำผลงานไปก่อนครับยังไม่รีบครับ
อะไรอย่างไฟต์นี้ย้อนกลับมาร้อยสี่สิบปอนด์มั่นใจถึงโบนัสไหมครับไฟต์นี้
อ่าถามว่ามันก็ต้องมั่นใจครับเพราะว่ามาต่อยมันก็ต้องอยากได้โบนัสพอมาสู้อยู่แล้วครับมันก็หวังลึกๆครับว่าอาจจะได้โบนัสครับ
แล้วเราได้ประเมินคู่ชกหรือว่าเห็นฟอร์มการชกของคู่ชกบ้างยังครับ
ก็เห็นที่เขาต่อยกับยอดเหล็กเพชรครับเขาก็เป็นมวยเร็วนะครับมวยบู๊ต่อยหมัดไฟเตอร์ครับแต่จังหวะเขาดูของยอดเหล็กเพชรก่อน เขาก็พลาดไปครับอ่ะครั้งนั้นแต่เขาก็เป็นมวยที่น่ากลัวครับ
แล้วกลัวอาวุธไหนของเขามากที่สุดครับพี่คิม
ที่ผมดูก็ผมน่าจะกลัวหมัดครับ กลัวหมัดเขา
อืม ก็พร้อมสู้เต็มที่อ่ะสุดท้ายนี้อยากจะฝากอะไรถึงแฟนมวยเชิญเลยครับผม
ก็ครั้งนี้ผมก็มาแก้มือครับที่ไฟต์ที่แล้วผมพลาดไป ครั้งนี้ผมก็จะทำให้ดีกว่าเดิมครับก็พยายามจะต่อยให้สนุกขึ้นก็หวังว่าจะได้ชนะและจะได้รับชัยชนะครับ
เดี๋ยวผมขอทิ้งท้ายอีกสักคำหนึ่งครับสักสักคำถามหนึ่งจริงๆแล้วเสือคิมนี่เคยเคยหยุดชกไป ไปช่วงหนึ่ง
ครับ
ซึ่งเป็นผลส่วนหนึ่งก็เท่าที่เรารู้ก็คืออาจจะเลิกเกี่ยวโลกโซเชียลนะฮะ
ครับ
เสือคิมอยากจะส่งผ่านอะไรความรู้สึกของเราอะไรไปถึงแฟนคลับที่เขาอาจจะ ไม่ได้เชียร์เราอยากจะเปลี่ยนความรู้สึกเปลี่ยนอะไรบางอย่างให้เขากลับมาเชียร์เราอยากจะพูดอะไรบ้างไหมฮะ
ก็เรื่องโซเชียลเรื่องอะไรครับประกอบนั้นก็ จะพูดยังไง ผมก็อยากให้มาเชียร์มวยดีครับมวยวันเนี่ยครับแล้วก็เชียร์ผมด้วยก็ผมก็จะตั้งใจทำให้ดีครับ
ขอบคุณมากครับพรุ่งนี้ขอให้ได้โบนัสนะครับ
ครับ ครับพี่ขอบคุณครับ
โอเคครับ